สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนนะ คู่หนึ่งเดิมทีเป็นกล้าศึก พบเพชรบ้านลาด ปรากฏว่ามวยคู่นี้พักไม่พอ จึงได้คู่หนึ่งคู่ใหม่มานะ คู่หนึ่งคู่ใหม่นี่กุมารทองสิทธิ์เพชรฉลูกัน เจอกับจิรวัฒน์สราชภูมิร้อยหนึ่ง วันนี้นะมาพร้อมกับสามฟอร์มล่าสุด อาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้ เรทราคาต่อรองที่น่าสนใจมาก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนี่ เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งกุมารทองสิทธิ์เพชรฉลูกันเจอจิรวัฒน์สราชภูมิ มวยคู่นี้ขอบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะ เป็นจิรวัฒน์เคยชนะคะแนนมา สามฟอร์มล่าสุดของกุมารทองนี่ แพ้พลายพยัคฆ์สอพระพรานารายณ์ ชนะน็อกยกสามพลายพลักพลายพยัคฆ์นะสอพระพรานารายณ์ที่ช่องเจ็ด สุดท้ายนะ ชนะน็อกยกสี่ธงรบโรงเรียนกีฬาขอนแก่น กุมารทองเขาเป็นใครมาจากไหน ฟอร์มการชกเห็นเห็นอยู่ อาวุธเป็นยังไง เดี๋ยวช่างก่อนชกค่อยมารู้กัน ส่วนจิรวัฒน์นะสราชภูมินี่สามฟอร์มล่าสุด ชนะฮาดิสสิทธิ์อัมพล ชนะพลายพยัคฆ์สอพระพรานารายณ์สุดท้ายนะแพ้นอกยกสองพลายพยัคฆ์สอพระพรานารายณ์ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้ง เป็นจิรวัฒน์เคยชนะ ฟอร์มของจิรวัฒน์นะเป็นมวยขวา แข้งขวาดี สเต็ปการออกอาวุธ หนึ่งสอง หมัด หนึ่งสอง นี่ดีมากๆ เป็นหนุ่มวัยสิบห้านะ เป็นคนกทม มวยคู่นี้เรทเปิดนะ เรทเปิดต่อรอง หงแดงชอบนะ ชอบไปที่จิรวัฒน์ มวยเคยชนะมา มวยคู่นี้รู้ทาง กุมารทองเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวช่างก่อนชก หงแดงจะสืบมาให้ แต่วันนี้เบื้องต้นนะ ชอบจิรวัฒน์ จิรวัฒน์เป็นมวยขวา แข้งขวาหนักแรง หมัดขวาสเต็ปหนึ่งสองดี ในเกาะเกี่ยวดีมากๆ มาที่คู่สอง คู่สองศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว เจอกับเทพนาคา อบจนครพนม เรทเปิดนะ ศิลาเพชรต่อสิบเก้า โอ้โห ถือว่าเบียดมากๆ มวยคู่นี้เบียดสดๆ เกาจิ้งกูรูมวยไทยเจ็ดสีเชื่อมั่นไปที่ศิลาเพชรนะ มองว่าศิลาเพชรนี่มวยซ้าย แข้งซ้ายหนักแรง หมัดซ้ายเนี่ยใครโดนไม่ได้หลับหล่น ถือว่าเป็นมวยมีนาทีทอง ขณะที่เทพนาคา เทพนาคานี่จากนครพนมนะ ปีนี้ยี่สิบสอง เป็นมวยในดี เป็นมวยในดีเข่าในดีนอกนี่มีแข้งขวา สามฟอร์มล่าสุดของศิลาเพชรแพ้อำนวยเดชววรรณทวีชนะน็อกยกห้าอำนวยเดชววรรณทวีสุดท้ายชนะน็อกยกสามหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง ดูจากสองฟอร์มล่าสุดนี่ชนะน็อกแสดงว่าหมัดซ้ายของ ศิลาเพชรนี่ไม่ธรรมดาขณะที่นะเทพนาคา เทพนาคาวันนี้ไม่มียอม เป็นมวยอาวุธดี แข้งขวาดีในเหนียวแน่น สามฟอร์มล่าสุดเทพนาคาชนะกระต่ายทองตาลสุมยิมอุบลชนะเพชรท่าแขกอบจสกลที่นครพนมสุดท้ายนะชนะนอกยกสามแสนเก่งหนุ่มบางกะดีราชดำเนิน ดูจากฟอร์มการชกนี่ปีหกห้า ปีหกหกทั้งคู่ได้เคลื่อนไหวมาตลอด เพียงแต่ว่าเคลื่อนไหวในวงในเมืองกรุงและต่างจังหวัด วันนี้หงแดงให้รองไปที่เทพนาคา มองว่าเทพนาคาเนี่ย กระดูกดีกว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าซ้อมอยู่อบจนครพนมภายใต้การดูแลของท่านดรธนบวรศิริคุณากรกุล ทีมงานนครพนมวันนี้ไม่มียอมอยู่แล้วหมายมั่นปั้นมือจะปั้นนะ ให้เทพนาคาติดลมบนให้ได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เทพนาคาหนึ่งสองสามบล็อกหมัดบล็อกแข้ง วันนี้ไม่ละไม่หลวมกาดไม่หล่นนะ หนึ่งสองสามไม่หลับไม่หล่นสี่ห้าเดินเกาะเดินเกี่ยว คาดว่าสี่ห้าจะเบียดบทเบียดบท การยืนระยะที่ดีกว่าจะทำให้เทพนาคาเบียดเฉือนชนะ ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วแบบสนุกเลทเปิดนะศิลาเพชรต่อสิบเก้าให้รองมาที่เทพนาคาอบจนครพนม เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนะ เอฟ ซี สามารถจิ้มออกตัวได้ จิ้มมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่สามคู่สามรองคู่เอกช่างทอง เอ็ม ยู เดนเจอกับเพชรดำพอเจริญแพทย์ร้อยสามสิบสอง ช่างทองเนี่ย จากกระบี่นะซ้อมอยู่ เอฟ เอ คุปขณะที่เพชรดำเนี่ยยี่สิบสามจากสระบุรี ซ้อมอยู่ ปวกแดงนะพอเจริญแพทย์ สามฟอร์มล่าสุดของช่างทอง ชนะน็อกยกสามเพชรมณีเกียรติพันธมิตร แพ้ยอดเพชรพอเจริญแพทย์สุดท้ายนะชนะน็อกยกสามยอดเพชรพอเจริญแพทย์ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรดำ ชนะศักดิ์ชัยน้อย เอ็ม ยู เดนแพ้กาก้าแปะมินเร็วสุดท้ายนะชนะศักดิ์ชัยน้อย เอ็ม ยู เดนช่องเจ็ด ครบเครื่องก็ต้องช่างทองนะมวยซ้ายแข้งขวาหนักแรงหมัด แข้งซ้ายดีนะเป็นมวยซ้าย หมัดซ้ายดีศอกคมในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจดีสรีระรูปร่างดีขณะที่เพชรดำเนี่ยเพชรดำจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาดีเข่าในดีหมัดขวาดี มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ช่างทอง มองว่าช่างทองอาวุธดูหลากหลายกว่าสรีระรูปร่างพอๆกัน วันนี้เจอกับ เพชรดำโอเคแม้ว่าจะไม่ใช่งานง่ายแต่เมื่อเจอเบียดบทเบียดบท หงแดงยังเชื่อไปที่ช่างทอง ช่างทองจะชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์เลทเปิดนะช่างทองต่อสามสองให้ต่อไปที่ช่างทอง มาถึงคู่เอกคู่เอกป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกเวทีมวยไทยเจ็ดสี วิวเพชรโกศลเจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา มวยคู่นี้นะโอ้โห เอฟ ซี ของหงแดงนี่แสดงทัศนะเข้าเข้ามากันเยอะเหลือเกิน แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าวันนี้นะคัมแบ็กยังไม่ถึง คัมแบ็กยังห่างมาก วิวดูดีกว่าเยอะ ขณะที่ เอฟ ซี ของหงแดงอีกคนหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณสิทธิศักดิ์พินากัน บนนะ บนบอกว่าใครๆก็บอกว่ายังไม่ถึง มวยคู่นี้นะ เรท เปิดมานะ วิวต่อ สองหนึ่ง เรทเปิด สองหนึ่ง เนี่ย สามหนึ่ง ก็ยังไม่แพงมวยไทยเจ็ดสีอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่มีบางเว็บนะมีบางเว็บเปิดมาวิวต่อ ห้าสี่ หงแดงมองว่าราคา ห้าสี่ เนี่ย ถือว่าเป็นราคารวม แต่ราคาจริงๆน่าจะต่อ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ห้า สองหนึ่ง ห้าสอง สามหนึ่ง ประมาณนี้ วันนี้นะมวยคู่นี้เจอกันได้ไหมหงแดงบอกว่าเจอกันได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้มวยคู่นี้ ไม่ได้อยู่ที่คัมแบ็กแต่อยู่ที่วิวนะ พูดตรงๆนะอยู่ที่วิววิวมาสภาพไหน เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าวิวมาตั้งแต่ร้อยถึงแปดสิบวันนี้วิวดูดีกว่า แต่ถ้าวิวมาต่ำกว่าแปดสิบนะ วันนี้มาเจอคัมแบ็กถือว่าเป็นโจทย์หินคัมแบ็กอาวุธไม่ธรรมดา แข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายคมศอกคม ในก็เหนียวแน่น เอาอย่างนี้ดีกว่าจิ้มถูกเตะถูกนะ วิวสั่นได้เหมือนกัน มาดูสามฟอร์มล่าสุดของมวยคู่นี้ วิวเนี่ยนะ ยี่สิบสามจากจันทบุรีเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องชกได้ทั้งสากลและมวยไทย แพ้คมเพชรโชติบางแสนนะ ชนะคมเพชรโชติบางแสน สุดท้ายนะแพ้รณชัยตอรามินทาดูคู่ต่อสู้วิวที่เจอมาเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้น ขณะที่คัมแบ็กคัมแบ็กในสามฟอร์มล่าสุดไม่ธรรมดาซ้ายจากโคราชยี่สิบเอ็ด ชนะดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ชนะวินมรัตนบัณฑิตสุดท้ายชนะพรเสน่ห์ วิวนี่นะหายจากสังเวียนมวยไทยเนี่ยไปกว่าหกเดือนการหายไปนี่มีปัญหาไหม ซ้อมเป็นยังไง ความแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อเป็นยังไงขณะที่คัมแบ็กเคลื่อนไหวตลอด คัมแบ็กนี่ของเขาแน่นอนจริงๆเตะซ้ายต่อยซ้ายในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจเกินร้อย มวยคู่นี้นะเลทเปิดวิวต่อ สองหนึ่ง หงแดงยังเชื่อมั่นไปที่วิว ถามมวยคู่นี้สู้กันได้สู้กันได้ แต่หงแดงก็ยังเชื่อมั่นไปที่วิวเพราะว่าการป้องกันแชมป์ เม็ดเงินในการป้องกันแชมป์มันสูง ถ้าไม่ได้ชกวันซึ่งค่าตัวดูดีมาก ป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดนี่แหละถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์ เป็นการชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกที่เงินดีที่สุดในประเทศไทย หงแดงกล้าการันตีเลยเงินดีที่สุดค่าตัวดีที่สุด เงินป้องกันแชมป์เยอะที่สุด อันนี้ไม่ได้อวยใครนะแต่พูดจากการสืบเสาะข้อมูลต่างๆของแต่ละเวทีแล้วมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังไม่เวทีอื่น ก็ไม่ได้น้อยไปกว่านี้หรอกเพียงแต่ว่าช่องเจ็ดมันเยอะกว่า วันนี้หงแดงชอบไปที่วิวมองว่าวิวดูดีกว่าในเรื่องของอาวุธในเรื่องของหลักเหลี่ยม ไอ คิว ประสบการณ์กระดูกมวยเบอร์มวย วันนี้คัมแบ็กจะชนะต้อง top form ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่วิวมาต่ำกว่าแปดสิบ วันนี้ถ้ามาต่ำกว่าแปดสิบเสร็จวิวนะ อย่าประมาทอ๋อไม่ใช่สิเสร็จคัมแบ็กนะอย่าประมาทคัมแบ็ก มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่นี่เลย วิวเพชรโกศลมองว่าวันนี้วิวดูดีกว่าทุกเรื่องจะเบียดชนะ ขาดลอยท้ายๆนะ ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกไว้ได้เลทเปิดวิวต่อ สองหนึ่ง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่ช่างทองเอ็มยูเดน วันนี้มองว่าสรีระรูปร่างไม่เป็นรอง ทางมวยซ้ายดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์เลทช่างทองต่อ สามสอง นี่คือชอบที่สอง ส่วนชอบที่สามหงแดงให้รองไปที่เทพนาคา มองว่าเทพนาคานี่ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะเก๋าเกมกว่า หนึ่ง สอง สาม ปิดแข้งปิดหมัดซ้ายของศิลาเพชรให้ได้ สี่ห้าเกาะเกี่ยววันนี้ชอบไปที่เทพนาคาชอบสาม เทพนาคานะเรทเปิดศิลาเพชรต่อสิบเก้าให้รองไปที่เทพนาคา ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงยังชอบ มวยที่เคยชนะนะชอบจิรวัฒน์สราชภูมิ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาสเต็ปการออกอาวุธเข้าออกรวดเร็วมากแข้งขวาดี หมัดหนึ่งสองดีในเหนียวแน่น วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ คู่ปรับเก่าอย่างกุมารทอง สิทธิ์เพชรฉลูกันได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ถือว่า เป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะ ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตวันนี้มาพร้อมเรทสามฟอร์มล่าสุด ถ้าต้องการข้อมูลดิบข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนักสู้แต่ละคนมาเป็นยังไงมาขาดมาเกินใครพามาซ้อมที่ไหนอัดฉีดมาไหม ข้อมูลแต่ละข้อมูลไม่มีลับอโลมพางเห็นยังไงเล่าลงนั้น ช่างก่อนชก อย่าลืมติดตามช่างก่อนชกนะ ถือว่าเป็นข้อมูลดิบข้อมูลดี เอฟ ซี สามารถนำไปจิ้มนำใช้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย วันนี้เวลาหมดหมดเวลา ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพดี ปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้า อยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ